วันนี้เราจะมาคุยกันถึงกิจกรรมอีเวนต์ Halloween นะครับ เป็นกิจกรรมที่จะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ก็คือวันที่อัดแต่ว่าคลิปที่ลงลงวันที่ ยี่สิบสี่ แฮ่ถึงวันที่ ห้า ซึ่งมันไม่ได้ยาวมากนะครับจนวันที่ ห้า จะหมดระยะเวลาตอนบ่ายโมงตรงนะครับ ฉะนั้นคุณต้องรีบมาเล่นนะครับ เพราะว่าสุดท้ายซึ่งก็คือวันที่ ห้า เนี่ยตัว quest นะครับมันจะ reset ตอน สิบเอ็ด โมง คุณก็ต้องรีบไปทำ quest รายวัน แล้วก็รีบเอาของไปแลกให้เรียบร้อย พอเลยบ่ายสองแล้วคุณทำอะไรไม่ได้แล้วนะ อันนี้จะเป็น จี เอ็ม ที บวกแปดนะครับ ฉะนั้นบ่ายสองก็คือบ่ายโมงตรงนะ รีบไปเคลียร์ quest รายวันนะครับสำหรับกิจกรรมเนี่ยจะมาใน สอง หมวดหมู่อันที่ หนึ่ง ก็คือจะเป็น Story Quest ซึ่งคุณจำเป็นต้องทำให้เสร็จก่อนเพื่อปลดล็อก Daily Quest ครับ ซึ่ง เอ็น พี ซี มันก็มีบอกอยู่แล้วแหละว่าคุยกับใครบ้างนะครับ เดี๋ยวคุณดู footage ไปด้วยก็ได้นะครับ เริ่มแรกคุณมาจากพายอนนะครับ คุณก็เดินขึ้นไปตรงจุดที่ผมขึ้นไว้เลยนะครับ พอคุณเดินมาคุณหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Hazel the Haunted นะครับ จริงๆผมกด close up zoom ไปให้คุณดูแล้วแหละว่ามันอยู่ประมาณตรงนี้คือคนมันนัวกันเยอะนะครับ มันก็เลยไม่สามารถอัดให้เห็นชัดๆได้เข้าใจผมด้วยนะพอคุณคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เสร็จปุ๊บเขาจะให้คุณไปคุยกับเด็กที่ชื่อว่าอันอันอุ่นแล้วแต่คุณจะเรียกครับพอคุยเสร็จปุ๊บเด็กคนนี้จะให้คุณไปหาพี่ชายเขาที่ชื่อว่าอีธาน โดยอีธานเนี่ยจะอยู่ที่ map พายอนนะครับกระเถิบออกไปดูใน map ที่ผมกดไปให้ตอนนี้ก็ได้ครับก็คือจากพายอนนะครับเราออกขวาเราลงล่างแล้วเราออกขวาครับและพอเราเดินออก warp ไปก็จะเจอพี่อีธานเลย แต่ว่าตอนนี้จะมีคนเข้ามารอดักกระทืบเด็กอยู่ คุณสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้นะครับก็คือออกขวาแล้วออกขวาแล้วค่อยลงล่างก็ได้นะครับแต่ว่าคุณก็ต้องเดินผ่านไปทางนั้นอยู่ดีนะครับเพราะว่าคุณจะต้องไปคุยกับอีธาน แต่ว่ามันจะไม่ใช่ warp ที่คนไปรอกระทืบกัน ก็ถ้าเจอปัญหาก็หลีกเลี่ยงไปทางนั้นได้ ส่วนพี่อีธานก็คือคนนี้คนที่คุณเห็นในจอครับคุยกับพี่อีธานเสร็จเขาจะให้ quest คุณ quest คุณก็คือจะให้คุณไปตีผีกับให้คุณไปตีแจ็คแล้วกลับมาหาพี่อีธานอีกทีหนึ่งครับผมแนะนำว่าให้ออกจาก map ไปที่ map อื่นครับแล้วคุณก็ไปทำการตี monster ซะ แล้วคุณค่อยกลับมาก็จะไปตี map ล่างพรก็ได้ครับมอนเยอะดีแล้วค่อยกลับมาหาพี่อีธานเพราะว่า map ขุดแร่เป็น map พี เค เดี๋ยวคุณจะโดนดักกระทืบเอานะครับ footage ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือผมไปตีที่ map ล่างพรนั่นแหละครับตีเก็บ quest แต่ของผมจะเป็นเก็บ quest รายวันนะครับฉะนั้นผมจะพูดเรื่อง quest รายวันไปเลยแล้วกันครับตัว quest รายวันเนี่ยเขาจะให้คุณไปทำการตีผีเหมือนกันนี่แหละ ตีผีกับตีแจ็คจริงๆมันคือ pumpkin ก็คือฟักทองอะนะเอาเป็นว่าคุณก็ไปตีกันแล้วกันครับแล้วมันจะมีให้คุณหาของจาก monster สองตัวนั้นด้วย ซึ่งเดี๋ยวมัน drop มาพอดีพอดีกันแหละครับหรือคุณจะตีตีเผื่อไปหน่อยก็ได้ ลูกอม อันนี้มันจะ drop จากผี ส่วนฟักทองเน่าจะ drop จากฟักทอง เสร็จแล้วคุณก็กลับมาหา Hazel the Haunted อีกทีหนึ่งครับพอคุยเสร็จคุณก็ได้ของมา โดยของนะครับในตอนครั้งแรกที่คุณทำเนี่ยคุณจะได้ตัว Pumpkin Candy Scroll มาด้วย ห้า อัน แล้วก็จะสามารถทำ quest รายวันได้ เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องของที่มาจาก scroll กันนะครับก็คือไข่นั่นแหละ quest รายวันเนี่ยจะให้ Evil Cookie คุณครับ Evil Cookie คุณจะได้แค่ ยี่สิบ อันต่อหนึ่ง quest ซึ่ง quest จะมี สี่ quest นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี วี ไอ พี คุณจะได้เพิ่มอีก สิบ ต่อหนึ่ง quest ถ้าเกิดว่าคุณมี Battle Pass ด้วยแค่เลเวลอะไรก็ได้นะครับคุณก็ได้อีก สิบ จะกลายเป็น สี่สิบ ก็คือซื้อ Battle Pass มาสักอันหนึ่งนั่นแหละครับ <laughs> feel ประมาณนั้น เพราะจริงๆ Battle Pass ควรซื้อกันอยู่แล้วครับเพื่อได้ตัว Adamantine เยอะขึ้นเวลาที่คุณทำ quest รายวันแบบ quest ปกตินะโดย quest ตรงนี้มันแยกกับ quest รายวัน quest ปกตินะครับทำไปเลย มันจะกลายเป็นว่าเบ็ดเสร็จสิริรวมแล้วเนี่ยคุณจะได้คุกกี้ quest ละ สี่สิบ สี่ quest ก็คือ หนึ่งร้ ร้อยหกสิบ ครับ ทีนี้พอคุณได้ตัว Evil Cookie มาแล้ว คุณก็จะต้องไปแลกตัวคุกกี้ของคุณที่ Halloween Shop ครับ Halloween Shop เนี่ยก็อยู่กระเถิบออกไปนิดเดียวเองครับ เป็นรูปโลงศพก็เหมือนที่คุณเห็นในจอนั่นแหละครับ ส่วนของที่ให้แลกเนาะผมให้ดูที่หน้าต่างอันนี้ดีกว่านะครับ มันใหญ่กว่านะครับ ของที่ให้แลกเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีตัว Event Costume ซึ่งไม่บวกอะไรเลยนะครับ นอกจากความสวยงามใช้ หกร้อย คุกกี้ จะมีตัวสัตว์เลี้ยงที่จะใช้ได้แค่ช่วงระยะเวลาจำกัดนะครับโดยสัตว์เลี้ยงตัวนี้ผลของมันก็คือทำให้เราตีแล้วก็ ignore ก็คือทะลุนั่นแหละครับ ทะลุ defense ทั้ง M Def หรือ Physical Def ทะลุได้ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถามว่าใช้ดีไหมถ้ามันเป็นมอนที่ defense หนาๆใช้ดีครับ ถ้า defense ไม่ได้หนาใช้ไม่ดีครับ อย่างที่ผมใช้ฟาร์มเนี่ย ผมก็ใช้อลิสดีกว่าครับ ต่อไปจะเป็น Pumpkin Scroll นะครับ ตัว Pumpkin Candy Scroll เนี่ยก็จะแลกที่อันละ สี่สิบ คุกกี้ สามารถแลกได้ที่ สิบ อันครับ ก็คือสิริรวมที่ สี่ร้อย คุกกี้ อีกอันจะเป็นตัวแปลงร่างเป็นจักรยานนะครับ อันนี้กดมาแล้วก็จะใช้ได้ เจ็ด วันนะครับ ก็ใช้แค่ สิบ คุกกี้ มีให้แลกแค่อันเดียวนะครับ ต่อไปจะเป็น Small Mana Potion สำหรับคนที่เล่นสายฟาร์มที่จำเป็นต้องใช้ Mana Potion เนี่ย อันนี้ตอบโจทย์นะครับ เขาจะให้มา สิบห้า ขวดต่อการซื้อ หนึ่ง ครั้ง ครั้งหนึ่งก็คือ ห้าร้อย คุกกี้ครับ อีกอันหนึงจะเป็นอันสำหรับสุลต่านที่ดึงกันหมดตัวแน่นอนนั่นคือตัว Adamantine Blessing นะครับ ตัวนี้จะให้คุณได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ครับ การใช้งานเนี่ยจะใช้คุกกี้ ยี่สิบ ต่อ หนึ่ง ครับ ถ้าคุณจะแลกหมด หนึ่งร้อย ใช้ สองพัน คุกกี้ครับ ต่อไปจะเป็น Rare Pet Scroll อันนี้ผมแนะนำให้แลกเป็นที่สุดครับ เพราะว่ามันจะให้สัตว์เลี้ยงการันตีที่เป็น rare มา คุณเปิดไปมันก็จะได้ rare แน่ๆ ตัวอะไรไม่รู้ สุดท้ายคุณก็ต้องเก็บเพื่อผสมและทำเป็นสัตว์เลี้ยง epic ในอนาคตอยู่ดี เพราะว่า epic ทุกคนสามารถไปถึงได้ ส่วน Legendary ฝันไปเถอะ ถ้าคุณไม่เติมเงินเยอะมันไปไม่ถึงอยู่แล้วครับ ผมว่าเก็บไข่ก็คือเก็บ rare pet ไปเรื่อยๆตามกิจกรรมต่างๆเนี่ยน่าจะไปถึง epic ได้ค่อนข้างเร็วกันครับ อันนี้จะสามารถแลกได้สี่ใบ ใบหนึ่งใช้ ห้าร้อย คุกกี้ครับ รวมหมดก็คือ สองพัน คุกกี้นะครับ ส่วนคนเหลือๆ เช่นสุลต่านก็คงจะสามารถไปแลก White Potion กับ Blue Potion กันได้ครับก็จะตกที่ White Potion สามสิบ ขวดต่อ สิบ คุกกี้ และ Blue Potion สิบ ขวดต่อ สิบ คุกกี้ครับ ใครที่เป็นสายที่ต้องใช้ เอส พี ในการฟาร์มเนี่ยก็แลกตัว Blue Potion กับ Small Mana Potion เพื่อฟาร์มได้เลยนะครับ เช่นไนโบอะไรพวกนี้นะครับ แลกไว้ได้นะ ทีนี้แล้วไอ้ตัวไข่ Pumpkin Scroll เนี่ยมันได้อะไรบ้างสำหรับตัวไข่ก็จะมีของตามที่คุณเห็นในจอเลยนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็น costume ผมอยากได้มาก แต่ว่าเห็นว่าคนที่กดไปประมาณ หนึ่งพัน ใบได้มา สอง อันนะครับ น่าจะได้ยากมากๆนะครับ แล้วก็จะมีของสายเวทมาก็คือ Crown of Deceit ครับ Gang Scarf มันจะบวกแค่ เอ ที เค แล้วก็ Balloon Hat ก็จะเป็นสำหรับสายเวทเหมือนกันครับ ตัว Pumpkin Mask เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาใช้กันไหมนะ มันมีกัน damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมก็ใช้อยู่เพราะผมไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ ส่วนหมวก Fish Head เนี่ยใช้ดีมากนะครับ เพราะว่าอนาคตเดี๋ยวคุณจะมี monster ตัวหนึ่งที่จะต้องไปฟาร์มก็คือ Desert Wolf ซึ่ง Desert Wolf เนี่ยเดี๋ยวจะเข้ามาตอนเดือนหน้านี้แล้วครับ เพราะว่าเดือนหน้านี้จะมีการขยาย map zone ที่เป็นฝั่งเรเชลแล้วครับ monster นั้นเลเวลร้อยครับ แล้วก็มันมีจำนวนเยอะครับ แล้วมันเป็นธาตุไฟ เวลาคุณเอาน้ำไปตีมันทำ damage ได้แรงครับ ฉะนั้นหมวก Fish Head จะช่วยสำหรับสายกายภาพทำ damage ได้เร็วมากไอ้พวก Knight แอดได้ใช้หมดเลยครับ ต้องไปตีให้ buff มันติดขึ้นมา พอ buff มันติดแล้วก็เปลี่ยนหมวกออกได้ครับ ส่วนอันอื่นๆเนี่ยผมมองว่าก็จะมีแค่ตัว Power Shadow กับตัว Dex Shadow นั่นแหละครับที่จะได้ใช้บางคลาส Power ก็คงจะเป็นคลาสสำหรับสายที่เป็นสายตีใกล้ แล้วก็สายตีไกลก็ได้ใช้เป็น Dex ครับกับสายนักเวท มาดูเจาะกันครับสำหรับตัว costume เนี่ยหน้าตาจะสวยงามแบบนี้ก็คือ costume แมรี่โรสนะครับอยากได้มากใส่ที่ส่วนผ้าคลุมนะครับแต่ว่า stat ไม่ได้บวกอะไรนะ ยกเว้นเก็บคอลเลกชันนะครับส่วนตัวหมวกนะครับก็คือ Cloud of Disease ที่เป็น เอส เอส อาร์ เหมือนกันเนี่ยจะให้ INT คูณสี่และ M Diff สิบ แล้วก็มีการลบ วี ซี ที คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้คุณร่ายเวทเร็วขึ้นครับถ้าบวก เจ็ด ขึ้นไปจะมีการบวก เอ็ม เอ ดี เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่จำเป็นนะครับแค่มีหมวกก็ไล่เร็วขึ้นเยอะมากๆแล้วสำหรับสายเวทส่วนหน้ากาก pumpkin ที่บอกนะครับใส่แล้วก็จะเป็นคาเมนไรเดอร์ <laughs> ผมก็ใส่อยู่นะครับทำให้คุณโดน damage ไร้ธาตุเบาลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดน damage จาก damage ระยะไกลเบาลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยครับมันก็ไม่ได้น่าใช้ขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้มันยังมีแหล่งนี้น้อย อีกอันจะเป็น Balloon Hat นะครับอันนี้จะเป็นเหมือนของจมูจมีสำหรับสายเวทจะเป็นหมวกที่เวลาคุณตีบวกขึ้นไปแล้วจะได้ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Magic Defense สองครับต่อการบวกสอง Refine ครับหมายความว่าบวกสองได้หนึ่งบวกสี่ได้สองบวกหกได้สามบวกไปเธอบวกยากชิบหายครับไม่ work ต่อไปคือ Gang Scarf อันเนี้ยมันจะไม่ใช่อันที่เอาไป combo กับปีกนะจริงๆมันจะมี skill ของ Rogue ด้วยแต่ว่า Rogue ยังไม่มาซึ่งใน skill เป็น skill ตะมุตะมีนะครับไม่ต้องสนใจอะไรตรงนั้นก็ได้ Gang Scarf เนี่ยก็จะให้ เอ ที เค คูณห้าครับใส่ที่ส่วนปากส่วนเดียวนะแล้วก็ไอหมวกปลาที่บอกว่าดีนี่แหละครับหมวกปลาเนี่ยผมลองใช้แล้วติดไม่ยากนะครับใส่ตีแป๊บเดียวก็ติดแล้วครับพอติดเนี่ยคุณก็จะได้การเคลือบธาตุมาสิบนาทีเคลือบเป็นธาตุน้ำครับถ้ามีปัญหาคุณแบบอุ๊ยเผลอใส่ก็ไม่เป็นไรครับถอดอาวุธออกใส่ใหม่ก็หายครับไม่ได้ยากเย็นอะไรใส่แล้วเคลือบธาตุติดแล้วถอดหมวกออกได้นะครับอันนี้แหละที่ผมมองว่าช่วยคุณฟาร์มได้ดีมากๆครับทีนี้แล้วเอาอย่างนี้ผมจะได้ของเท่าไหร่ล่ะถ้าเกิดว่าผมทำอีเวนต์มาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เลยแล้วผมจะไปแลกอะไรดีในกรณีที่คุณเติมทั้ง บี พี แล้วก็เติม วี ไอ พี เนี่ยคุณจะได้วันละสี่สิบต่อหนึ่ง quest ซึ่งมันมีสี่ quest เท่ากับคุณจะได้หนึ่งร้อยหกสิบครับแล้วคูณสิบสามไปเลยเท่ากับคุณจะได้ สองพันแปดสิบ หมายความว่าคุณจะสามารถแลก rare เพชรได้ครบหมดเลยสี่ใบจริงๆมันจะมีแพ็คขายอยู่ก็คือแพ็คไข่ครับแพ็คไข่มันจะมีให้คุกกี้คุณด้วยก็คือแพ็คนี้มันจะเป็นแพ็ค limited จำนวนซื้อได้จำกัดนะครับผมรูดมาหมดแล้ว ซึ่งอันนี้มันคุ้มกว่าที่คุณจะไปซื้อไข่ตรงๆนะครับสำหรับอีเวนต์นี้หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับก็มาทำ Guide ให้แบบสั้นๆเพื่อที่คุณจะได้ไปทำ quest กันแล้วก็ไม่เสียผลประโยชน์จากอีเวนต์ที่เกมให้มานะครับส่วนใครที่เป็นสายฟรีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างน้อยคุณมีสัตว์เลี้ยงที่ทำให้คุณสามารถ ignore defense ศัตรูได้เนี่ยก็ช่วยคุณทำ damage ได้เยอะขึ้นครับเพราะว่าบางตัวที่คุณไปฟาร์มมอนมัน def เยอะจริงๆมันใช้แล้ว work มากๆครับส่วนสำหรับคนที่คุณไม่ได้เติมเงินเลยเนี่ยก็ไม่ต้องรู้สึกแย่อะไรนะครับคุณก็ยังแลกของได้อยู่ครับคุณได้วันละยี่สิบสมมติคุณไม่เติมกระทั่ง วี ไอ พี เลยนะคุณฟาร์มไปสิบสามวันเนี่ยคุณก็ได้แปดสิบต่อวันแล้วคุณก็คูณสิบสามไปเลยครับคุณได้ หนึ่งพัน นะคุณก็สามารถแลก rare เพชรได้สองใบก็ขอให้ได้เพชรที่คุณอยากจะได้แล้วกันนะคุณจะแลก rare เพชรนะครับสุดท้ายนี้ก็ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะพี่ก็ต่อไปด้วยนะครับไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ